สวัสดีครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากS1 Snooker นะฮะให้ผมมา สอนมาแนะนำหน่อยนะฮะมาแนะนำหนูแบม หนูแปมนะฮะว่า สนุกเกอร์ basic มีอะไรบ้างนะฮะวันนี้เราจะมาเริ่ม บทที่1ข้อที่1ก็คือไม้คิวก่อน
ค่ะ
ที่จะ ไว้ใช้เหมาะสมกับตัวนะลูกนะมาลองดูว่า ทำไมอาจารย์เห็นเราจับคิวแล้วเอ้ยทำไมมันคิวยาวนะคราวนี้เรามาวัดดูมือขวาสำหรับมือขวานะฮะตรงนี้ลูก นี่มา นี่ 1 2นี่3นี่เวลาเราจับเนี่ยอย่างนี้มันมีตรงนี้พอดีใช่ไหมหนูก็ต้องจับอย่างนี้
ค่ะ อืม
นี่ทำไมเราต้องจับอย่างนี้พอเราจับอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยแล้วเราจ่อคิวให้หัวคิวกลางขาวปุ๊บเนี่ยนะได้ระยะปุ๊บ แขนเราจะได้ฉากพอดีนะแขนจะได้ฉากพอดีทุกคนในตำแหน่งนะของอาจารย์แขนยาวหน่อยก็ต้องจับให้พอดีครับกับตัวเอง นะฮะ นี่ เห็นนะลูกนะ เดี๋ยวจะต้องมีตรงนี้ ตอนนี้ระยะของคิวนะฮะเดี๋ยวนะนิดนึงคือขีดเนี่ยให้มันพอดีนะลูกนี่ เวลาแบบ นะฮะมันจะเป็นเหมือนกับตรงนี้นะลูกเป็นรอยขีดตรงนี้ เวลาเราวางมือเนี่ย เราวางมือนะให้ นิ้วโป้งเราเนี่ยอยู่ตรงที่ขีดพอดี
ค่ะ
แล้วหัวคิวให้ใกล้ลูกขาวที่สุด
ค่ะ
นะฮะ เนี่ยเวลาเราสาวคิวนะลูกนะเนี่ยนิ้วกลางกับลูกขาวเนี่ยเราสาวคิวครึ่งหนึ่ง4 ครั้ง นะครั้งที่5เนี่ยเราดึงมาถึงปลายนิ้วแล้ว ส่งออกไปให้ตรง นี่คือการสาวคิวส่งคิวไหนลองจับดูลูก
ประมาณนี้
ทีนี้คนจับคิวเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะจับแล้วมันไม่ค่อยถนัด หนึ่งถ้าเราซ้อมน้อยยิ่งไม่ถนัดเลยถ้าเราซ้อมเยอะก็ถนัดได้นะเนี่ยเวลาเราจับคิวเนี่ยให้ความรู้สึกของเราเนี่ย เนี่ยให้ความรู้สึกของเราเนี่ยเหมือนจับค้อนหรือว่าจับดาบ เนี่ย3 นิ้วเนี่ยเป็นหลักนะลูกนะนิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางเป็นหลัก นี่นะฮะนี่ นิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้เนี่ยต้องแตะกัน
ค่ะ
นิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางส่วนนิ้วนางกับนิ้วก้อยมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ นี่จะมีการปล่อย มีการคลายนิ้วออกมา เวลาส่งไปข้างหน้า ปุ๊บเนี่ยกำเข้ามาดึงคลายออกมาแล้วส่ง นี่คือธรรมชาติ ของการสาวคิวส่งคิว ไหนลองดูดิลูกไหนลองดู ไหนลองแทงของหนูก่อน การยืนเนี่ยเราจะ ตีเส้นก่อนเราจะตีเส้นจากกลางหลุมเนี่ยฮะ ตีเส้นจากกลางหลุมนะสมมติว่ามีเส้นด้ายกลางหลุมผ่ากลางสีผ่ากลางขาวแล้วก็วางไม้คิวไว้ก่อนนี่หนูวางไม้คิวอย่างนี้ตัวหนูเดินเข้ามาติดตัวหนูเดินเข้ามาติดเลย นี่ นี่ นี่เข้ามานี่ เวลายืนเนี่ยหนูต้องยืนในแนวขนานลูกสะดือต้องตรงกับ ไม้คิวอันนี้แล้วตัวหนูต้องมานี้แล้วตัวหนูมาติดคิว เวลาเรายืนเข้าเหลี่ยมเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่า ใช้สะโพกล็อกเหลี่ยมแต่จริงๆแล้วคือมือที่เราจับคิวเนี่ยมันจะตรงกันหมดเลย นะอยู่ในแนวเวลานั้นเราก็เอียงคอดูนิดๆนะลูกนะให้มันตรงเราจะเห็นมือระดับโลกทุกคนต้องทำอย่างนี้หมดเลย ได้พอเรายืนได้แล้วเนี่ย ขาขวาจะไม่ขยับนะลูกเราจะขยับแต่ขาซ้าย และให้เท้าซ้ายนำครึ่งเท้าทีนี้ เยอะไปถอยมานิดนึงแต่คราวนี้ เท้าเนี่ยมันอยู่ใกล้กันเกินไปต้องให้มันกว้างนิดหน่อยให้มันเท่ากับหัวไหล่ แล้วก็โน้มตัวลงมาขาขวาตึงขาซ้ายงอ เนี่ยฮะเบสิกจะสวยเลยเห็นไหม สาวคิวตามที่อาจารย์บอกเลย สวย แทงเลย
นี่ค่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรกำลังยังใหม่อยู่ ตอนเนี้ยที่หนูแทงไม่ลงหรือว่าแทงยังไม่ดีหรือว่าที่อาจารย์ลองให้ทดลองแทงไม่ดีเนี่ยเพราะว่าการส่งคิวของหนูเนี่ยมันช้าเกินไป
อืมค่ะ
ทำไมมันถึงแทงไม่ดีมันเป็นอย่างนี้นะอาจารย์จะเปรียบเทียบให้ฟังสมมุติว่าอาจารย์เนี่ยพาหนูไปเที่ยวสวนผลไม้นะมันจะมีร่องน้ำอยู่อย่างเงี้ยลูก อาจารย์ยืนอยู่ตรงนี้แล้วหนูยืนอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะ
อาจารย์ก็ถอยมา4 5 9แล้ววิ่งด้วยความเร็วสูงแล้วอาจารย์ก็กระโดดข้ามมารอหนูตรงนี้ละ
ค่ะ
หนูอยู่ตรงนี้อาจารย์รอหนูด้วยหนูก็ถอยมา3 4 5 9เหมือนกันแต่หนูเดินเร็วๆแล้วโดด นี่คือ speed คิวถ้าเราช้าเนี่ยมันจะทำให้เรากระโดดข้ามไม่ได้ ก็คือความเร็วมันไม่พอ
ค่ะ
การแทงสนุกก็เหมือนกันพอเราแทงความเร็วไม่พอเนี่ยคิวมันจะส่าย
อืม
แล้วมันก็อ๋อดึงคิวมาดึงเนี่ยช้าดึงคิวเนี่ยมีจังหวะเดียวคือดึงเนี่ยต้องช้า แต่ส่งคิวเนี่ยมี2จังหวะ คือส่งช้ากับส่งเร็ว แล้วหนูต้องว่าอ๋อต้องส่งเร็วขึ้นเดี๋ยวอาจารย์ทำให้ดูนะเดี๋ยวอาจารย์แทงให้ดู นะฮะเราสาวคิวนะ1 2 3 4ดึงคิว1 2 1ไม่งั้นมันจะไม่มีความมั่นคงแล้วจะไม่แม่น นี่คือการออกคิวที่ดีที่สุด ลองดูใหม่นะว่าวัดระยะทุกครั้งเอาไม้คิววางลงมาในตำแหน่ง ได้ตัวหนูเถิบเข้ามาตัวหนูเถิบเข้ามา เข้ามาอีกหนึ่งยืนเท้าชิดก่อนยืนเท้าตรงๆก่อนแล้วเถิบเข้ามานิดนึงไม่งั้นมันไม่พอ พอดี ได้ น่าเห็นไหมดีขึ้นเลยเพียงแต่ว่าตอนนี้ของหนูเนี่ยเวลาคลายนิ้วหนูไปคลายมันหมดเลยนิ้วโป้งกับนิ้วชี้หนูต้องแตะไว้
ค่ะ
ให้มันเป็นห่วง ไม่งั้นเดี๋ยวคิวมันจะหลุดออกไปหรอก คือถ้าเราเอาหน้าขาเข้าเนี่ยโดยเฉพาะของแบบเนี่ยมันไม่ได้ตรงที่ว่าคิวเนี่ยมันยาวลูกคนที่เขายืนหน้าขาหรือสะดือเข้าเนี่ยคิวเขาจะสั้นแต่อันนี้ของแปมมันเป็นอย่างนี้ลูกมันต้องใช้ข้างเข้าอย่างนี้ลูกนึกออกไหมทุกครั้ง เรามานี้ลูก แล้วตัวแปมก็เข้ามาให้มันตรงกับนี้ลูก แล้วมันจะพอดีเป๊ะเลย ใช่ใช่ สวยงามมาก สาวคิว เนี่ยเห็นไหมการส่งคิวคนละเรื่องเลย เนี่ยเราต้องฝึกการสาวคิวส่งคิวแล้วก็การยืนเข้าเหลี่ยมให้เยอะนะลูกนะ
ค่ะ
จะทำให้เราพัฒนาเร็ว กว่าเก่าเยอะเลยที่ผ่านมาเนี่ยการส่งคิวของหนูเนี่ย มันช้าเกินไปที่จันว่า
ค่ะ
มันทำให้พอเราช้าพวกเนี่ยทุกอย่างมันจะส่ายไปหมดเลย ทุกอย่างมันก็จะโดดข้ามคลองไม่ได้ที่จันว่าใช่ไหม
ค่ะ
นะครับ